นักสืบเอส วันนั้นเป็นวันอากาศดีในคอนสโตนทาวน์ เอสอายุ สิบสี่ กำลังเดินผ่านท้องถนนอย่างร่าเริง เขามีความทรงจำแบบเห็นภาพเป๊ะที่จำได้ทุกอย่าง เอสไม่ใช่เด็กธรรมดาธรรมดา มาดูเลยว่าทำไม
ฟังนะ คุณน่ะขอทานปลอม องค์กรคุณมันไม่เนียน
ว่าอย่างไงนะ
คุณน่ะเป็นตำรวจ
แล้วรู้ได้ยังไง
ง่ายจะตาย ตอนแรก คุณไม่ขอบคุณผมตอนบริจาค แล้วคุณก็หัวเสีย คุณเกลียดการนั่งท่านี้ เพราะคุณปวดคอปวดหลัง แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ปากคุณไม่แห้งแล้วเคราคุณก็สะอาด ขอทานส่วนมากไม่เป็นอย่างนี้ แล้วรอยดำน้ำตาลบนหน้าคุณ แล้วก็บนตัวคุณไม่ใช่ดิน มันเป็นเทอร์เพนไทน์สารเคมี ซี สิบ เอ็กซ์ สิบหก ที่ใช้ทำอะไรหลายอย่าง เช่นใช้เป็นที่ขัดรองเท้า แล้วที่ผมเห็นชัดที่สุดคือ สิ่งที่คุณใส่อยู่ในหูที่คุณแตะมันอยู่เรื่อยๆน่ะ
อะไรนะ
และคู่หูคุณตรงนั้นทำให้ผมเห็นชัดมาก เพราะว่าปืนเขาน่ะโผล่ออกมาใต้เสื้อ
หลังจากนั้นเอสเดินจากไป ตอนนั้นตำรวจที่ชื่อมาร์คได้แต่นั่งทึ่งแล้วก็เรียกเขา
เฮ้เจ้าหนูนี่คิดว่าฉลาดมากสินะ
ไม่ ผมไม่ได้ฉลาด ฉลาดน่าเบื่อออก ผมมีไหวพริบน่ะ แล้วคุณกำลังพยายามสืบอะไรอ่ะ
เฮ้อฉันเกลียดที่จะคุยกับเด็กแต่ฉันจะบอกนายนะเรากำลังตามหานักฉกชิงของคนหนึ่งที่มาป่วนแถวนี้หลายวันแล้วตอนนี้ที่เราคุยกันร้านนั้นเพิ่งโดนลักขโมยของเราไม่เห็นใครเดินออกมาจากร้านพร้อมกับของเลย
ทำไมไม่บอกผม ผู้หญิงคนนั้นที่มากับสามีกามาลอเป็นคนร้าย
อะไรนะผู้หญิงท้องคนนั้นเหรอ
เธอไม่ได้ท้อง นั่นน่ะเป็นท้องปลอม มันเป็นสิ่งของที่ถูกขโมยมา
นั่นถือเป็นการกล่าวหาที่แรงทีเดียวนะ
นี่ฟังนะ สองคนนั้นเหมือนคู่รัก แต่ผู้ชายใส่แหวนแต่งงาน ฝ่ายหญิงไม่ได้ใส่ ไม่ใช่แค่นั้น เธอไม่มีรอยแหวนที่นิ้วด้วย แล้วก็พวกเขาเหงื่อออกเยอะ อากาศดีอย่างเนี้ย มันไม่ใช่เพราะอากาศร้อน แต่เพราะพวกเขากลัว แล้วเธอก็ทำหูฟังหล่น เธออยากจะหยิบมัน
เห็นหมดทุกอย่างเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้เห็น แต่ผมสังเกต ถ้าไม่อยากจะพลาดก็ตามไป
มั่นใจนะ
มั่นใจเสมอละ
ใช่ เธอขโมยของมา
ว้าวเด็กนั่นเก่งนี่เฮ้ยเขาไปไหนแล้วล่ะเออมีเด็กสามคนหายไปในเวลาสามวันติด แล้วทุกคนนั้นก็มีอย่างหนึ่งเหมือนกันหมดก็ คือกระดาษโน้ตที่เขียนว่าเก่งจริงก็จับให้ได้ ไอ้คนร้ายลักพาตัวมันกำลังท้าทายเรา
เราตามหาทั่วแล้วครับก็วงจรปิดด่านตรวจบันทึกผู้โดยสารของรถไฟและเที่ยวบินแต่ว่าไม่เจออะไรเลย
ต้องมีอะไรหน่อยสิเดี๋ยวก่อนนะ อะไรนะ ข่าวร้ายมากเลยทุกคนภรรยาของเทศมนตรีหายไปเมื่อเช้า เรามีการทิ้งโน้ตไว้ด้วยแบบเดิมเป๊ะเลย
สื่อข่าวรู้หรือเปล่า
ยังไม่รู้เราต้องรีบไปทันทีเลย ท่านครับมีคนที่ช่วยเราได้นะครับเขาเป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วเขาก็ฉลาดมาก ประชาชนเหรอไม่ได้หรอกคุณก็รู้นี่ว่ามันผิด เราไม่มีเบาะแสและอีกไม่นานสื่อข่าวจะรู้แน่นอนแล้วไหนจะเด็กๆอีกเราไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ไหนแล้วแล้วสภาพเป็นยังไงบ้าง เออก็ได้แต่ห้ามบอกใครนะเรื่องนี้ ขอบคุณครับ
ไม่อยากเชื่อว่าคุณบอกให้พ่อแม่ผมยอมให้ผมมาช่วยงานได้อะ
มันยากนะตอนแรกแต่ตอนที่บอกพวกเขาเรื่องว่ามีเด็กหายตัวไปพวกเขาก็เลยยอม
แล้วจะไปไหนกันครับ
บ้านเทศมนตรีฉันจะเล่าให้ฟังระหว่างทางก็แล้วกันนะ โอเคก็เริ่มด้วยเด็กสาวอายุสิบขวบแล้วกันเรื่องก็มีอยู่บ้างแบบนี้
เมื่อเอสกับมาร์ทไปถึงที่บ้านเทศมนตรี พวกเขาก็เห็นว่าตรงนั้นมีตำรวจคนอื่นๆอยู่ ตำรวจมาร์คเริ่มสอบถามคำถาม แล้วเอสเริ่มสังเกตและเจาะเบาะแสจากสภาพแวดล้อม
ผมตื่นหกโมงแล้วเธอก็หายไป แล้วผมก็เจอโน้ตตรงนี้
นี่ยาของใครครับ
เมียของผมเอง
เธอเป็นเบาหวานระดับสองงั้นเหรอ
ใช่ใช่เออเดี๋ยวก่อนนะเด็กนี่เป็นใคร ท่านครับคือว่าเขา
ไม่สำคัญหรอก มันแปลว่าเธอต้องมีการฉี่บ่อยตอนกลางคืนเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูงใช่หรือเปล่าล่ะใช่ไหมครับ
อ๋อใช่
อืม
ทุกคนในห้องมองเขาเมื่อเขาเดินไปสืบในห้องน้ำ หลังจากนั้น เขาเดินออกมาจากห้องน้ำ
เดี๋ยวก่อนนะ เราจะไปไหนกันเหรอ
สถานีตำรวจผมต้องดูโน้ตและกล้องวงจรปิดทุกอย่างเลย
เออโอเคแล้วจะกินอะไรไหม
เออแค่แอปเปิลได้ไหม ขอบคุณนะ อืม อืมอืมอืม โอ้ทุกคนมีกระดาษเหมือนกันหมดเหรอมันก็เหมือนกัน เด็กสามคนหญิงหนึ่งคนหายตัวไปในแบบเดียวกันจากห้องนอนตอนกลางคืนแต่ว่าแต่ไม่มีกล้องจับภาพพวกเขาหรือคนร้ายได้ นายคิดว่าเด็กนั่นจะสืบได้เหรอ <laughs> ไม่เอานะเสียเวลาเปล่ามาก ครั้งก่อนเขาแค่โชคดี ฮะ
มีอะไรเหรอ
ใช่แล้วเข้าใจแล้วเออโชคไงโอเคขอบคุณนะครับไม่ว่าคุณจะชื่ออะไรมาร์คภรรยาเทศมนตรีอายุเท่าไหร่
เออห้าสิบ
มาเร็วเราต้องรีบไปแล้ว
จะไปไหนกันเนี่ย มั่นใจนะว่าอยากคุยกับเขาอีก
ใช่ เออเรียกมาหรือยัง
ใช่ใช่เรียกมาแล้วกำลังมาเลย
ดีมาก
ดีเหรอไม่อยากจะเชื่อว่าเด็กคนหนึ่งจะมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างกับว่ายศสูงกว่า ว่าไง
เรามีคำถามครับ
อ๋อได้สิเข้ามาเลย เขาทำอะไรนะ มาร์คขอให้ได้เรื่องนะ
เงียบหน่อยครับ
นี่สั่งฉันเหรอฉันเป็นถึง
เสียงทำงานโดยการสั่น เมื่อมันกระทบผนังมันจะทำให้เกิดแรงสั่นและที่ผนังอีกด้านทำให้อากาศที่อีกฝั่งสั่น ผนังแข็งๆจะไม่กระจายแรงสั่นมากนักแต่ว่าผนังเนี่ย มันถูกทำให้ชื้นโดยน้ำ
มาพูดถึงแรงสั่นเนี่ยนะ
ฮ่า ข้างล่างมีชั้นใต้ดินลับอยู่ เด็กๆอยู่ในนั้นล่ะเช่นเดียวกับภรรยาท่านด้วยใช่แรงสั่นไง
ไร้สาระนะ
แรงสั่นมันไม่โกหกบอกเลยมันช่วยเราสะกดตามสิ่งที่ตามองไม่เห็น พวกสัตว์ก็ใช้มันตลอดล่ะครับ ประตูข้างหลังชั้นวางนั่นคุณเทศมนตรียืนตรงนั้นเสมอ ครั้งก่อนที่เรามาเขาก็ยืนตรงนั้นเป๊ะไม่ขยับเท้าเลย ไม่ขยับสักนิดเดียว
นี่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 นายรู้ตัวไหมว่ากำลังกล่าวหาใครอยู่ ท่านเทศมนตรีครับพวกเขากำลังทำหน้าที่ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
อย่างที่เอสบอกตำรวจก็เจอชั้นใต้ดินลับหลังชั้นวางแล้วข้างหลังเป็นประตูตอนนั้นพวกเขาเจอเด็กโดนมัดอยู่ กินซะเด็กๆไม่งั้นแม่จะโกรธเอานะ
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ โอ้ เมียของเทศมนตรีและเทศมนตรีโดนจับแต่ทุกคนยังสงสัยอย่างหนึ่งเอสรู้ได้อย่างไง
นี่ฟังนะครับท่านฉันว่าหนังสือนั่นมีหนังสือหลายเล่มมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับแม่เด็กและโชคคุณนายน่ะอยากเป็นแม่แต่ไม่เคยได้เป็นเธอเลยเชื่อว่าตัวเองโชคร้าย หลังจากนั้นก็มีกล้องวงจรปิดที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากทำให้เราเห็นว่าเทศมนตรีอยู่ในทุกเหตุการณ์ลักพาตัวก็แค่นั้นเองล่ะครับ
ใช่เขามาเพราะว่าเป็นห่วงนะ
อืมใครบอกแล้วตอนที่มีการลักพาตัวครั้งแรกคุณเหรอแต่เขาก็ตามตำรวจไปติดๆเทศมนตรีเนี่ยไปที่เกิดเหตุเนี่ยนะ ถ้าดูดีๆก็จะไม่เห็นเลยว่าเขาเดินทางไปบ้านทั้งสามแต่ว่า เขาเดินทางออกจากบ้านครับบอกเลยเขาเน่ะเข้าถึงกล้องทุกกล้องในเมืองแต่ว่าเขาเน่ะเลือกบ้านทั้งสามบ้านอย่างระวังบ้านที่มีกล้องตัวเดียว ส่องไปทางหน้าบ้านเขาแอบเข้าทางบ้านคืนนั้นหลังบ้านนะครับ ลักพาตัวเด็กแล้วก็เอาไปซ่อนในรถเมื่อตำรวจ มาถึงในตอนเช้าเทศมนตรีก็จะออกมาจากที่ซ่อนแล้วก็ทำเป็นว่าเขาไปที่บ้านเพราะว่าเป็นห่วงเด็กๆ และอยากจะรู้เรื่องมากกว่านั้นนะครับหลังจากตำรวจเดินทางไปเทศมนตรีก็ไปด้วยแต่หลังจากนั้นชั่วโมงเขาก็กลับมาคนเดียว เขารู้ว่าตำรวจหรือใครที่ตามเช็คกล้องจะเช็คคืนที่เกิดเหตุเท่านั้นวันถัดไปไม่สำคัญ ถ้ามีคนเช็คแล้วก็เขาก็จะบอกว่าเขาไปเพราะว่าไปให้กำลังใจเหยื่อน่ะเขาใช้มันเป็นข้อได้เปรียบครับแค่นั้นเอง
ผมสั่งตำรวจตรวจการทั่วเมืองแล้วผมอยากจะบอกว่ายังไงเราก็เจอลูกคุณแน่นอน ถ้ามีอะไรหรือว่าการเรียกค่าไถ่บอกผมได้เลยผมยินดีช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย
ขอบคุณนะคะคุณเทศมนตรี
และแผนสุดท้ายของเขาคือตอนที่จะออกมาเขาก็แกล้งทำเป็นว่ารถเขาเสีย
เออขอโทษทีนะครับขอยืมรถคุณหน่อยได้ไหมผมจะส่งมันกลับมา
อ๋อได้ครับ และหลังจากนั้นเขาก็ออกจากบ้าน พาเด็กไปกับเขาทำให้พ่อแม่ไม่รู้ตัว
นี่นายนายรู้ได้ยังไง
ผมดูกล้องวงจรปิดไง ผมเห็นคุณกลับมาแต่ผมไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งคุณตำรวจพูดคำว่าโชคตอนนั้นผมก็คิดออก
หลังจากนั้นเด็กๆก็ได้คืนกลับไปสู่บ้านของพวกเขาเทศมนตรีกับเมียต้องเข้าคุกตลอดชีวิตและเอสตำรวจจัดงานเล็กๆเพื่อให้รางวัลเขา
แล้วเอสล่ะ
หมายถึงนักสืบ เอส เอส หนึ่งสามห้าของหน่วยนักสืบของเรานั่นเหรอ ฉันมอบหมายงานให้เขาแล้วล่ะงานนี้ใหญ่กว่าเดิมด้วย
อืมผมไม่คิดว่าเด็กนั่นจัดการได้ทุกคดีเขาเข้ามาเหมือนลมแล้วก็หายไปเหมือนกับสายฟ้าเลย
อืม เอส หนึ่งสามห้า ชื่อรหัสลับน่าสนใจนี่หมายความว่ายังไงเหรอ
ลำดับเลขตามชื่อผมไง A ก็หมายถึงหนึ่ง C สามและ E คือห้าเลขคี่เรียงกันแล้วไงครับครั้งนี้มีอะไรเหรอ หัวหน้าบอกว่าครั้งหน้าจะต่างจากครั้งอื่นๆ
ใช่แล้วครั้งนี้ยากหน่อยนะผู้ต้องสงสัยถูกเรียกว่ามนุษย์ล่องหน
คลื่นแสงไม่สะท้อนออกจากร่างของเขาเหรอ
อะไรนะ
ช่างเหอะไม่เป็นไรครับไปกันเลยดีกว่า